สวัสดีปีใหม่ 2024 นะคะ ทุกๆคนจากช่อง MADAM HOY YAI MADAM HOY YAI ก็ไม่มีอะไรมากมาย จะให้แฟนคลับทุกๆท่านเนาะจ้ะ ก็ขอให้แฟนคลับทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขปีใหม่ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีเนาะ ใครที่มีทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ ใครที่จนก็ขอให้รวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ใครที่ป่วยก็ขอให้หายเร็ววัน ปรารถนาสิ่งใด ให้สมหวังดั่งใจนึก มั่งมีศรีสุข ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านเด้อจ้า สโลแกนของช่อง MADAM HOY YAI ก็คือไม่เจ็บไม่จน ลาภล้นพ้นภัย ทุกๆท่านนะจ๊ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่ความร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะทุกคนจ๋า รวยๆทุกๆท่านเด้อจ้า MADAM HOY YAI ก็บ่มีคำอิหยังจะมาให้พี่น้องนะจ๊ะ นอกจากคำอวยพรและขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ ก็ขอให้พี่น้องรวยๆสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า Happy New Year everyone 2024 สวัสดีปีใหม่จ้า รักๆจ้า